อยู่ทีเดียวตอนนี้ได้นะ
อืม
นู่นดูตอนนี้ไปรับไว้ให้เนี่ย
เลยก่อนอุปกรณ์สายล่า นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาหน้าเราเลี่ยมนะ
เนี่ยเลือดร้อยไหนอยู่ทีเดียวนะ เดี๋ยวเอาตามยาวตา
โอ
เอาตาม้ยาวตา อย่านั่นตัวซับ
ของแท้ของแท้
นี่มานี่พือเลยไม่จะเห็นเลยลูก
ไปพูดแม่มถ้อยพูดที่เห็น
ไม่อยากต้อยเบอร์จ้ะ
ไม่ถ้อย ลังพลจอมาเลยนี่
จังมาในลังโอ้เดียวเลยนี่
ลังพลจอมันจะเห็นไม่จะเห็นเลย
น้องโทษเลยของแท้มันนักกับแกอยู่เยอะ
เดี๋ยวนี้ออกเรียมา
รอยจริงข้าไม่เหลือสี่ศพไว้เด็กสี่เดือนไว้เลี้ยงอะไรนี่ลูก
อืม ป๊อปอัพ หยดน้ำ
มันเดี๋ยวการดกกันมันนะ มันว่า
อืม
นาทีว่าอะไร
ไม่ชื่อ ของแท้
นี่กล้องมันมานี่เบอร์เนี่ยนี่กล้อง กล้องแกคนจะออกมาว่าเนี่ย
ก็ว่าอย่างนี้ก็ต้องหันตามผมไม่เอาเราต้องหันตามอยู่ที่เดียวที่เห็น
เออ
กล้องไอ้อยู่กับต้องไปเก็บพอดู
ต้องร้ายตามเบอร์
โอ้เหยียดแม่ โทรรถแรงนี่ไม่เตะ